อ้าวเกมยกที่หนึ่ง สองพันหกครับโอ้ดูจริงๆครับทางด้านเดียว สิทธิ์สารวัตรเพิ่มโอ้โห แม่แกมาเป็นชุดเลยครับเอา รับแล้วต้องโต้ด้วยนะโต้ด้วยเอา โอ้ยังกับนักชกญี่ปุ่นที่เจอกับเสกสรรเลยครับคู่นี้ คืนอ้าวคืนด้วยแข้งลืมตาลืมตา แข้งขวามา อย่าต่อยเพลินนะ ขวามาอีกนั่นไงเอาขวาคืน เอามัดมัดแม่แกว่ายน้ำเลยครับมัดเอาแข้งมา เอ้สองพันหกสองพันหกนี่ โอ้ซอยตันบอกน้องด้วยบอกน้องด้วยโอ้ซอยตัน <laughs> เอาโต้เอาแข้งมา เออเอาหมัดกับแข้งครับเออหมัดนี่มีนวมแข้งไม่มีนวมเอาแข้งมีเหมือนกัน เอาแม่แกชกยังกับชกเป้าเลยครับแม่ <laughs> ยังกับชกยางเลยครับ เออ เอาเสียบครับอ่า แยกแยก อย่ารับเยอะอย่ารับเยอะ นี่แข้งขวา เออน้ำเงินในมาตูมครับเอาขวาขวาสองเมตรแล้ว สามเมตร อ่าขวาเอาสี่เมตร เอาหมัดมาขวาไปอีกเอา เน้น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 หมัดไปเอาขวา อ่าหมัดนี่ปิดบังครับขวานี่ไม่ติดเลยครับ เอา สามยกเอาขวาคืนเหมือนกัน เดียว เอ้น้ำเงินในภูพยัคฆ์ เป็นน้องชายเพชรพยัคฆ์หรือเปล่าภูพยัคฆ์ใช่ไหมไม่ใช่นะไม่ชื่ออาจจะคล้ายกันครับ นึกว่าเป็นน้องชายของเพชรพยัคฆ์
ขอแจ้งไปถึงนักมวยคู่คู่ต่อไปเลยนะครับถ้าเราช้า ผมจะให้เราเลื่อนไปคู่สุดท้ายเลยนะครับถ้าใครช้าเลื่อนไปยกสุดท้ายเลยนะครับคู่สุดท้าย ฝ่ายแดงครับเดี่ยวน้ำเงินภูพยัคฆ์ภูพยัคฆ์เตะขวา เดี่ยวเตะขวาไปทีอ้าว ภูพยัคฆ์ ชื่อ ภูพยัคฆ์ภูพยัคฆ์ เดี่ยว ภูภูพยัคฆ์เอา เดี่ยวภูพยัคฆ์เตะขวา เดี่ยวเตะขวาไปทีเอาเอามันมันเอามันมัน อ้าว มวยต้นกล้ามวยไทยครับมวยคนนี้ เอา เรียบร้อยครับเรียบร้อย อ่า ปรากฏว่า เดี๋ยวเป็นฝ่ายชนะที่ในตอนยกที่สองครับ ไม่เป็นไรครับ กรรมการชูมือให้กับฝ่ายแดงครับเป็นฝ่ายชนะอย่างนั้น